สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่คณะเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งจะพาทุกท่านมาร่วมยินดีและภาคภูมิใจกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับและตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับสองบัณฑิตนะครับเรียกได้ว่าเป็นต้นกล้าแห่งความดีเป็นรุ่นแรกของโรงเรียนศรีแสงธรรมนะครับซึ่งก็เห็นข้อมูลจาก Facebook ของท่านพระอาจารย์ปัญญาวชิระโมรีนะครับเจ้าอาวาสวัดศรีแสงธรรมได้ลงภาพแห่งความประทับใจความภาคภูมิใจกับ บัณฑิตนะครับเป็นศิษย์รุ่นรุ่นแรกของพระอาจารย์นะครับและตอนนี้ผมจะพาท่านไปพูดคุยกับ บัณฑิตต๋อนและบัณฑิตเอ็มนะครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนนะที่ ได้รับปริญญาบัตรในครั้งนี้ครับ ไหนเพิ่มเติมแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อของเราและก็สาขาครับ
สวัสดีครับ ผมบัณฑิตเอ็มครับ ชื่อจริงจิรพลเกตชาติ จบสาขาพืชไร่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมบัณฑิตต๋อนครับ ชื่อจริงนายสมศรพิมพ์ทรัพย์ครับ จบ สาขาสัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์และก็พืชไร่ เป็นเพื่อน กันมาตั้งแต่ช่วงเรียนมัธยมเลยนะ
ครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะมาขอได้เรียงในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างการสวมชุดครุย กับความภาคภูมิใจรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
<laughs> รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้ใส่ชุดคุยไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ
อ่า แล้วตอนล่ะ
ก็ เป็นความภาคภูมิใจ สำหรับตัวเองครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับ ผู้ปกครอง ว่าเราเป็น สิทธิ์ว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ก็ว่าได้ครับเพราะว่าเราเป็น ผมเป็นลูกชายคนเดียวเป็นความหวังของครอบครัวเลยครับ
เป็นความหวังของครอบครัวเป็นความเป็นความหวังของหมู่บ้านด้วยไหม
ครับ
<laughs> อ่า ของเราสองคนนี้ภูมิภูมิลำเนาที่ไหนนะครับ
โขงเจียมครับผม
โขงเจียมครับอำเภอโขงเจียมครับ
โขงเจียม ก็คือโรงเรียนศรีแสงธรรมนี่ก็อยู่ที่โขงเจียมอยู่แล้ว ครับ ก็หลายคนคงได้รู้จักนะครับว่าเรื่องของโรงเรียนนี้มี เทคโนโลยีนวัตกรรมที่หลากหลายมากผลงานของพระอาจารย์เดี๋ยวจะขอมาพูดคุยด้วยก็แล้วกันนะ ไหนๆเราก็อยู่โขงเจียม ถ้าจะใช้ใช้ภาษาพื้นถิ่นอีสานพูดคุยกันได้ไหม
ได้
ก็ได้ครับผมครับ
ได้นะ งั้นขออนุญาตใช้ภาษาพื้นถิ่นอีสานนะครับ ของของ ของเอ็ม เอ็มกับ ตอนเนาะ เข้ามาต้นกล้าต้นกล้าแห่งความดีของตอนนี้คือจังได
ครับสำหรับต้นกล้าแห่งความดี ก็คือ คือผม อ่าเป็น เป็นนักเรียนรุ่นแรกครับ
อืม
เป็นนักเรียนรุ่นแรกตั้งแต่โรงเรียนเปิดเลยครับตั้งแต่โรงเรียนสร้าง
ครับ
ครับสร้างรุ่นแรกเลยผมกับเขาเรียนเป็นรุ่นแรกรุ่นที่หนึ่งครับก็จนจนจบจบม หกก็ก็ได้เห็นอีหยังหลายๆอย่างการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนครับตั้งแต่เริ่มสร้างเลยครับแต่ก่อนมีแค่อาคารพักครู
ครับ
แล้วก็อาคารเรียนหนึ่งหลังแล้วก็โรงอาหารหนึ่งหลังครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เรียนมาจนจบม หกก็มีการเปลี่ยนแปลงก็มีการขยายอาคารเรียน
อืม ครับ
ต่างๆครับ
บัดนี้พระอาจารย์พระอาจารย์ปัญญาเพิ่นเพิ่นอยากให้ลูกศิษย์เพิ่นน่ะได้เรียนต่อระดับสูงๆแม่นบ่เพิ่นก็อยากให้ลูกศิษย์ไปไปเรียนทางใดแหน่
อ๋อส่วนมากก็เขาส่วนมากท่านจะเน้นทางอ่าวิศวะไฟฟ้าพวกนี้นะครับวิศวะไฟฟ้าเกี่ยว
หมายถึงม.อุบลเฮานี่บ่
ครับมม.อุบลมีขอนแก่นแล้วแต่นักอ่านักเรียนอยากเข้าครับ
อ่า
แล้วแต่ผู้ใดมีโอกาสไปทางใดก็สามารถไปได้
แต่ก็เน้นทางทางคณะด้านใดแน่ก็เทคโนโลยี
ครับเทคโนโลยีการคือตอนนี้อยู่วัดอยู่โรงเรียนเนาะครับก็มีอ่าโคกหนองนา
อืม
ก็มีพวกโซลาร์เซลล์จั่งซี้มันก็เป็นของคู่กันว่าเกษตรก็เริ่มเข้ามาวิศวะก็มีอยู่แล้วเฮ็ดโซลาร์เซลล์เฮ็ดหยังส่งออกก็มีครับ
ในส่วนของเอ็มเนี่ยเรียนเรียนมาตั้งแต่ม หนึ่งคือกันบ่
ผมเข้าม สี่ครับ
อ๋อครับบัดนี้พอเรียนม สี่แล้วทิศทางของการศึกษาต่อเด้พระอาจารย์เพิ่นได้แนะนำจังไดแหน่
ท่านก็แนะนำเข้าวิศวะไฟฟ้าอยู่ครับแต่ว่าผมในตอนนั้นคือเกรดเข้าเรียนมันบ่ถึง
อ่า
คือเว้าง่ายๆก็บ่แม่นคนตั้งใจเรียนตั้งแต่ตั้งแต่ต้น
ครับ
เป็นคนว่าง่ายๆก็เสเพ <laughs> แต่ว่ามีโอกาส
อืม เด็กหลังห้อง
ครับได้หลังห้องมีโอกาสได้เข้ามาเรียนก็ที่แรกก็เริ่มจุดเริ่มต้นก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเรียนจบดอก
เอ้าแบบนี้ก็มีติ
แต่ว่าคือมันอยากมาเรียนเฉยๆอยากมาจากพ่อแม่อยากออกมาเที่ยว
ค่ะ
แต่ว่ามาเรียนแล้วมองกลับไปโอ้ยพ่อแม่หาเงินส่งเราเรียน
อืม
เราแล้วเอาเงินพ่อแม่มาใช้จั่งซี้มันบ่คือผมก็คิดในใจ
ครับ
ก็เลยตั้งใจเปลี่ยนตัวปรับปรุงตัวใหม่ก็เลยเรียนจนจบครับ
โอ้สุดยอดแฮงนะครับบัดนี้ก็พอจบณมื้อนี้แล้วนะครับได้สวมชุดครุยนะครับเป็นจังไดภาคภูมิใจจังไดแน่กับการได้สวมชุดทั้งสองคนเลยอ่า
ก็สำหรับผมก็ภูมิใจหลายเติบครับเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่ค่อยมีคนจบปริญญา
ครับ
ครับ
หลังจากที่สำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วก็เห็นพระอาจารย์ลงภาพที่เฮาสองคนไปหาพระอาจารย์เมื่อนั้นเป็นภาพจังไดเว้าให้ฟังแหน่
ก็เป็นคือ ที่ว่าเพิ่นส่งเรียนจบก็ก็ว่าได้ครับก็คือเฮาพอเฮาจบแล้วเฮาได้สวมชุดครุย ก็เลยมีความคิดว่าอยากไปกราบ
อืม
อยากไปกราบเพิ่นอยากไปถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกกับเพิ่นจั่งซี้นะครับ
ครับ พระอาจารย์เพิ่นว่าจังไดแหน่บ่
เพราะว่า
เพิ่นก็ เว้าว่าดีใจครับ ดีใจอยู่ที่หมู่โตจบ ซ้ำที่จบก็ งัวออกลูกจนสามโตยังบ่ทันจบเพิ่นก็เว้าหัวตามธรรมดา ครับ
อ๋อครับ
วยครับวย
ก็ ถือว่าไปจังหันไปหยังเพิ่นคุยกันนิดหน่อยแล้วกลับมาครับบ่ได้คุยหยังหลาย
พอถึงกับผูกพันกับวัด อ่าศรีแสงธรรมตั้งแต่เรียน กับพระอาจารย์ตลอด ปิดเทอมกลับไปเยี่ยมไปยามเพิ่นตลอด ไปกราบเพิ่น ครับ ปีนี้มีมีบัณฑิตของโรงเรียนศรีแสงธรรมที่ ที่รับปริญญาบัตรมีมีหลายบ่
มีทั้งเบิดปีนี้น่าจะประมาณเจ็ดคนนะครับ
เจ็ดคนครับ
เจ็ดคนครับ
จากคณะใดพอจื่อได้บ่
มีวิทยาศาสตร์
เออ
ศิลปศาสตร์
เออ
วิศวะครับ
ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
แล้วก็เกษตรศาสตร์เฮา
เกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์
ซึ่งแต่ละคนนี่บ่ธรรมดาเป็นบัณฑิตนักกิจกรรมนำ
ครับ
ครับ
แม่นบ่ แล้วเฮาสองคนเด้ นักกิจกรรมบ่
ก็กิจกรรมครับ
เฮ็ดอีหยังในช่วงเรียนบ่ฟังแหน่
ก็ เอ่อ ปีหนึ่งฮอดปีสี่ก็เข้าร่วมโครงการ เอ่อกิจกรรมสี่จอบแห่งชาติ ครับเข้าร่วมทุกปี แล้วก็มี ปีสี่ทำโครงการมือเลี้ยวล้อเกี่ยวร่วงครับ
อืม
แล้วก็เข้าร่วมโครงการกีฬามหาลัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ครับ
โอ้ครับ แล้วของตอนล่ะ
ของผมก็มีมีกิจกรรม อ่าเป็น เป็นร่วม เขาร่วม เขาร่วมกิจกรรมเกษตรอาสาพัฒนา
อ่า
ครับแล้วก็เป็น เป็นประธานเป็นประธานชมรมของ อ่าชมรมมวยไทยสากล
โอ้
ครับสองปีสองปีซ้อนครับปีหกสอง
เป็นนักมวยที่สนี่
ครับ
ตอนเป็นนักมวยวะ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะ นั่นก็คือกิจกรรมช่วงเรียนเนาะ แล้วก็ ส่วนต่อจากนี้ก็เข้าสู่การเฮ็ดงานได้บัดนี้ แล้วก็เอาคือเห็นตอน ตัดผมสั้น
ก็พอดี เรียนจบแล้วก็ บวช บวชแทนคุณครูบาอาจารย์แทนคุณพ่อแม่ครับแล้วก็ได้ไป ประจำการ ไปเป็นไปเป็นทหารครับ
เออไปเป็นทหารเนาะ
ครับไปเป็นทหารเกณฑ์ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ ก็ ยังเป็นทหารอยู่ครับแต่ว่าก็ขอลาขอลามามามารับ ปริญญาครับ
โอ้ครับ เราของของเอ็มเด้
เอ่อตอนนี้ก็คือ ยังบ่ทันได้ทำงานครับเพราะว่าต้องดูแลอ่าครอบครัวก่อนครับอยู่บ้านก่อน
ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันลงโตนะครับ
เอ้าคือว่าคือว่า สองคนเฮานี่ อีหยังก็พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าหยังก็คันแม่นเรียนจบแล้วก็เพิ่นอยากให้บวช
ครับ
แม่นบ่
ครับคันเป็นไปได้เพิ่นก็ว่าถ้าไผจบก็คันเป็นผู้ชายก็อยากให้บวชให้จักคนละพรรษาก็พอแรงแล้วเพิ่นว่า
เอ็มเด้เอ็มบวชไป
บวชแล้วครับบวชพร้อมกันกับเพิ่นตอนนะครับ
กดพร้อมกันครับ
อ๋อบวชพร้อมกัน
บวชพร้อมกัน สึกพร้อมกันเลยครับ
บวชอยู่วัด
บวชที่วัดป่าศรีแสงธรรมครับ
นั่นปะ
ครับ
อ๋อครับอ่ะต่อไปจะเข้าโหมดการเฮ็ดงานเนาะในส่วนของการทำงานนี่ก็ต้องอ่ามีอาชีพหลากหลายที่เขาสนใจนะครับหรือจะประกอบอาชีพส่วนตัวก็ได้คือกันนะครับก็วางแผนไว้ไปหรือรับปริญญาแล้วเนาะอ่าอ่ะมาที่นี่ขออนุญาตมาถึงความรู้สึกแม่อีกหน่อยนึงเห็นเห็นตอนน่ะพ่อกับแม่ว่าจังไหนเพิ่นเห็นชุดคุยหรือบ่ได้สวมชุดคุยถ่ายรูปกับเพิ่นหรือบ่
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
เป็นจังได
ก็เพิ่นก็ภูมิใจครับเพราะว่าผมก็เป็นลูกชายเดียวนะครับเนาะเป็นลูกชายเดียวเป็นถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวคนต่อไปก็ว่าได้ครับก็เป็นก็ผมก็รู้สึกภูมิใจเรียนจบได้ใส่ชุดคุยได้พ่อแม่ได้เห็นเราใส่ชุดคุยครับ
ครับแล้วก็มือรับปริญญาเพิ่นได้มาบ่
มาครับมาครับ
มาเนาะ
ครับ
มาแล้วแล้วทางเอ็มได้ได้ถ่ายกับครอบครัวหรือบ่
อ่ายังอยู่ครับคือวางแผนไว้ก็รับปริญญาแล้วจะกลับไปถ่ายอยู่บ้านเพราะว่าพ่อแม่บ่ได้มาครับเพราะว่ายากยายป่วยยากงัวควายอยู่บ้านครับ
อ๋อ
ธุธุระหลายก็เลยว่ามันยากก็บ่ไปดอกจั่งหลบไปถ่ายอยู่บ้านเอาครับ
ครับ บ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่เป็นหยัง
โอ้ดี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 อ่ะการเดินทางนำเนาะครับอาจังไดก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนเนาะในในการก้าวมาถึงจุดนี้นี่อยากจะขอบคุณไผพิเศษแน่บอกถึงไผแน่
ก็ขอบคุณหลักแรกเลยคือพ่อแม่หลักสองคือพระอาจารย์ครับครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนมาทุกคนมีบุญคุณกับผมหลายมีบุญคุณเลยล่ะครับ
ครับ
ที่เฮ็ดให้ผมจบมาได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
ช่วยให้ผมมีอาจจะมีอนาคตที่สดใสขึ้นกว่าเก่าครับ
ครับของทางตอนล่ะ
ครับก็อยากกล่าวขอบคุณอันดับแรกก็เป็นพ่อแม่ครับก็เป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายครับที่เป็นกำลังกำลังเชียร์แรงใจสนับสนุนให้ให้มาเรียนให้มาศึกษาครับแล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์จากโรงเรียนศรีแสงธรรมขอบคุณคณะคุณครูโรงเรียนศรีแสงธรรมขอบคุณคณะอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์ขอบคุณ รั้วมหาลัยที่สอน หลักสูตรหลักสูตรชีวิตหลายๆอย่างครับที่เราบ่เคยรู้ที่เราบ่เคยเฮ็ด เราก็ได้ได้รู้ได้เฮ็ดครับ
ขอบคุณทั้งสองคนคือกันเนาะขอบคุณสองบัณฑิตแล้วก็ ต้องขอแสดงความยินดี กับบัณฑิตเอ็มกับบัณฑิตตอนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันขอให้ประสบความสำเร็จใน ชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสกลับมาเยี่ยมมายามน้องๆยมอวนนะครับ อ่าขอบคุณเลยครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ครับ ครับ นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับลาไปก่อนครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ